เขาด่าแม่เขาเล่นหนียังมันล็อกข้อกันไว้อยู่นี่แม่
เขาด่าเอาจอยจะไปวุ่นน้ำเขายังล่ะ
ก็แม่เอาจอยน้องพ่อข่อย
โอ้สมมติว่าพี่น้องตระกูลบึกเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเรื่องบ่เป็นเรื่องเนาะหาต้มซุย
จังได๋ค่อยว่าว่าเป็นเรื่อง
นั่นที่ล่ะ
หุ้ย นี่ล่ะเขาว่าเรื่องคือคือหมอนั่นนะคอยฟังเดียวเรียบร้อยแล้วหมอนั่นบ่ดีบ่ดี
เขาด่าแม่ยังว่าเขาโอ้ดีอยู่
บ่ดี เขาพอได้ด่าแม่
เนี่ย
เอาจอยบ่เข้าใจภาษาเขา
ประเภทภาษานี่จับหางหูดมันพองงูสิงนะครับ
แมน
โอ้ยอาจจะเก่งหลายอาจจะเก่งหลาย
เมื่อวานแต่เก่งละ หัวหน้าภาพหอดอเมริกาสี่ปีซ้อนกันที่ไปเครื่องเสียงไมหัดซื้อมาจากอเมริกา
เออ เออ เออ
อันนี้มันมิใช่ภาษาอเมริกา
มันเป็นภาษาอะไร
มันเป็นภาษาเขมร
ภาษาหา
ไว้
หาต้มปอดมึง
รู้ได้ยังไงว่าเป็นภาษาเขมร
รู้สิ
เอา
ภาษาเขมรแน่นอน
แม่นบอก
เจ้าคือหูเอา
เอา
เจ้าเจ้าเจ้ายังมาตัวข่อย
อีหลีเอา บ่ตัวบ่ตัวบ่ตัว
เอาลองว่าเบิ่งเจ้าฮู้ได้จังได
ฮู้ ลูกสาวข่อยนะ
อ๋อ
หมอนี่บ่
บ่
หมอนี่
คือลูกสาวข่อยนี่
เป็นเมียหมอนี่
เป็นเมียหมอเอา
ลูกสาวข่อยนี่
เรียนหนังสือนำกันกับหมอนี่
เรียน
ไก่กูได้เว่าแน่แม่ล่ะ ห่วย คือลูกสาวข่อยนี่
เงื่อนติดกัน
เฮียนติ
โอ้ย ถอย ห่วย ลูกสาวข่อยนี่เฮ้
อยู่คนละกลุ่ม
เอ๊ะเข้ามาให้ถอยกับหมายก็ว่าบ่ให้เว้าเสียงมันเข้าไม่เข้าใจบ่ห้ามพูด